สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงแอดมินไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงแอดมินชัดเจนนะคะ ถ้าไม่สะดวกเปิดไมค์เดี๋ยวตรงนี้สามารถแจ้งในห้องแชทของ Zoom ได้นะคะ ในกรณีที่มีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจในส่วนไหนนะคะ ค่ะแอดมินขออนุญาตเริ่มการ train นะคะ Inventory นะคะ หรือว่าคลังจัดการสต็อกของระบบ Gosell เลยนะคะ ค่ะลำดับแรกค่ะทางร้านค้านะคะสามารถทำการเปิดใช้งานคลังนะคะที่เมนูสินค้าคงคลังนะคะตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิดว่าใช้งานครั้งแรกค่ะระบบจะขึ้นให้เปิดใช้งานลักษณะนี้นะคะสามารถคลิกเปิดใช้งานค่ะแล้วก็ด้านล่างคลิกเปิดใช้งานได้เลย หน้าจอเขาจะให้เลือกวิธีการคำนวณนะคะสำหรับวิธีการคำนวณแบบเข้าก่อนออกก่อนจะเหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าสินค้าที่มีวันหมดอายุค่ะเช่นอาหารเสริมถ้าเกิดว่าตัวไหน เอส เค ยู ไหนเข้ามาก่อนนะคะระบบเขาก็จะตัดออกให้ก่อนค่ะอ่าต่อไปนะคะถ้าเป็นต้นทุนเฉลี่ยที่เคลื่อนที่ในปัจจุบันนะคะระบบก็คือจะนำราคาต้นทุนต่อหน่วยทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็หารด้วยจำนวนต้นทุนนะคะเพื่อหาค่าเฉลี่ยนั่นเองค่ะ ถัดลงมาค่ะระบบนะคะเขาจะให้เลือกนะคะรายการสินค้าคงคลังเนาะเพื่อทำการเพิ่มเข้าไปอ่าในคลังของเรานั่นเองค่ะสามารถกำหนดราคาต้นทุนจำนวนสต็อกได้ที่หน้านี้เลยนะคะในกรณีที่ต้องการตั้งค่าใหม่เนาะ ค่ะเมื่อทำการนะคะตรวจสอบตัวสินค้าเรียบร้อยแล้วคลิกยืนยันด้านล่างได้เลยค่ะ ค่ะขั้นตอนนี้นะคะระบบจะทำการสร้างตัวคลังสินค้าขึ้นมาให้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตรอสักครู่หนึ่ง อะเดี๋ยวขออนุญาตต่อเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้น่าจะอ่าปัญหาหลุดไปนะคะอ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตรอเปิดคลังสักครู่นะคะเนื่องจากว่ารายการสินค้าเยอะระบบจะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่นานมากค่ะ อ่าพอสร้างคลังเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าจอเขาก็จะขึ้นเป็นว่าเปิดใช้งานสินค้าคงคลังสำเร็จเรียบร้อยลักษณะนี้ค่ะสำหรับการเปิดใช้งานคลังนะคะถ้าเกิดว่าในกรณีที่ทางร้านค้าต้องการปิดใช้งานคลังในอนาคตนะคะสามารถมาที่เมนูตั้งค่าแล้วเลือกการจัดการสินค้าคงคลังตรงนี้ค่ะระบบเขาจะมีฟีเจอร์ให้ปิดใช้งานคลังแต่ถ้าในกรณีที่ปิดใช้งานคลังแล้วอะค่ะตัวสินค้า หรือว่า เอส เค ยู ต่างๆ ที่ทำการตั้งค่าไว้ตอนแรกนะคะ ระบบจะทำการรีเซ็ตใหม่ทั้งหมดเลย จะต้องทำการตั้งค่าตัวสินค้าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หากต้องการเปิดใช้งานอีกครั้ง หลังจากที่เราเปิดตัวคลังเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาจะมีเมนูขึ้นมาให้ สี่ เมนูตามนี้นะคะ เมนูแรกค่ะจะเป็นเมนูรายการสินค้าคงคลังค่ะ ซึ่งจะแสดงตัวรายการสินค้าของเราทั้งหมดในคลังเลยนะคะ โดยจะแสดงชื่อรหัสสินค้านะคะ ตัวคลังสินค้าที่สินค้านั้นอยู่ค่ะ สถานะของสินค้านะคะ แล้วก็จำนวนสินค้าพร้อมขาย ซึ่งจะเป็นจำนวนจริงๆที่มีอยู่ในคลังของเรานะคะ เมื่อคลิกปุ่มดำเนินการค่ะ สามารถเข้าไปตรวจสอบดูข้อมูลสินค้าได้นะคะ ในแถบสถานะข้อมูลสินค้าคงคลังค่ะ ทางร้านค้าจะสามารถกำหนดการแจ้งเตือนสต็อกได้นะคะ ในกรณีที่ทางเราทำการออก tracking นะคะ หรือว่าทำการจัดส่งสินค้า เอส เค ยู นี้ให้กับลูกค้าค่ะ ระบบนะคะเมื่อทำการขออภัยค่ะ เมื่อตัดสต็อกเนาะจนถึง สิบห้า ชิ้น ระบบค่ะเขาก็จะแจ้งเตือนนะคะว่าเป็นสินค้าใกล้จะหมดให้ด้วยนะคะ อยู่ที่หน้ารายการสินค้าคงคลัง ด้านล่างค่ะ ทางร้านค้าสามารถตรวจสอบการเคลื่อนไหวนะคะ หรือว่า movement ของสินค้าได้ค่ะ ว่ามีการเข้าออกของสินค้าชิ้นนี้นะคะ ตามประเภทอะไรนะคะ ซึ่งก็จะมีแตกต่างกันไป สี่ รายการนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะอธิบายในส่วนถัดไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นประวัติการทำรายการนะคะ หรือว่า log ก็จะเก็บประวัติการทำรายการของข้อมูลชิ้นนี้นะคะ ข้อมูลสินค้าชิ้นนี้ไว้ให้ด้วยค่ะ ค่ะเมื่อเราทำการตั้งค่านะคะ สินค้าใกล้จะหมดไว้เมื่อสักครู่นี้เนาะเมื่อสินค้าใดที่ใกล้จะหมดอะค่ะระบบนะคะเขาจะแสดง สถานะตรงนี้นะคะอ่าเป็นสินค้าใกล้จะหมดเดี๋ยวขออนุญาตทดลองนะคะทำให้เห็นดีกว่าสักครู่นะคะ อ่าเมื่อสักครู่นี้นะคะแอดมินไปทำการดำเนินการสั่งซื้อสินค้าชิ้นนี้เนาะแล้วก็ทำการออก tracking ค่ะ จนสถานะนะคะสต็อกของเราเหลือแค่เพียง สิบ ชิ้นเท่านั้นค่ะระบบเนาะเขาก็จะแสดงสถานะสต็อกเป็นสินค้าใกล้หมดขึ้นให้ลักษณะนี้ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดสินค้าใดนะคะหมดเลยหมดสต็อกเลยเหลือศูนย์สถานะตรงนี้ก็จะแสดงเป็นสินค้าหมดนั่นเองค่ะถัดลงมานะคะตัวคลังสินค้าค่ะคลังสินค้านะคะในตอนนี้ ทางเราค่ะจะสามารถดำเนินการสร้างคลังสินค้าในกรณีที่ทางร้านค้ามีหลากหลายคลังนะคะ เช่นอาจจะมีคลังหลักที่กทมนะคะ แล้วก็อาจจะมีคลัง อ่าสำรองนะคะ อีกคลังหนึ่งที่ต่างจังหวัดค่ะ ก็สามารถดำเนินการสร้างคลังนะคะ แล้วก็เลือกที่อยู่ที่ต้องการได้เลย แล้วกดบันทึกนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ เขาก็จะขึ้นเป็นคลังต่างจังหวัดขึ้นมาให้นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูค่ะเพื่อตรวจสอบนะคะ รายการสินค้าคงคลังได้ เมื่อสักครู่นี้เนาะเราเพิ่งดำเนินการ อ่าสร้างคลังขึ้นมาก็จะยังไม่มีสินค้าภายในคลังนั่นเองค่ะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลังหลักนะคะ ที่เขาจะคืออ่าชื่อว่า My Warehouse นะที่ระบบ default ไว้ให้ค่ะ เขาก็จะขึ้นเป็นตัวรายการสินค้าภายในคลังอยู่ด้านล่างให้เลยลักษณะนี้นะคะ ทางด้านขวามือก็จะแสดงประวัติการทำรายการเกี่ยวกับคลังนี้ไว้ด้วยค่ะ ถ้าในกรณีที่ทางร้านค้านะคะ ต้องการที่จะเพิ่มที่อยู่ในการสร้างคลังตรงนี้เนาะสามารถดำเนินการได้ที่เมนูตั้งค่าค่ะ แล้วก็ไปที่ข้อมูลธุรกิจนะคะ หัวข้อจัดการที่อยู่ ตรงนี้ค่ะ ทางร้านค้าสามารถเพิ่มที่อยู่ใหม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกใช้งานกับในส่วนใดหรือว่าจะเลือกเป็นที่อยู่ร้านก็ได้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็สามารถสร้างคลังตามที่อยู่ที่ตนเองเพิ่มได้เลย ถัดไปค่ะการเปลี่ยนแปลงจำนวนนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงจำนวนนะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มการลดสต็อกนั่นเองนะคะ อ่าหากเราต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงจำนวนก็คลิกได้เลย แล้วหลังจากนั้นเราเลือกคลังค่ะ ในกรณีที่มีเลขที่อ้างอิงนะคะ หรือว่าไฟล์อ้างอิงต่างๆ อาจจะเป็นเราต้องการเพิ่มจำนวนสต็อกเนาะ ก็อาจจะแนบใบเสร็จนะคะ หรือว่าแนบใบ พี โอ ในการจัดซื้อก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เลือกสินค้านะคะ อ่าพอเราเลือกสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ในกรณีนี้ทางร้านสามารถเลือกรายการสินค้าที่ต้องการเปลี่ยนแปลงจำนวนได้มากกว่า หนึ่ง รายการนะคะ อ่ายกตัวอย่างเช่นเราอาจจะทำการ อ่าสร้างการเปลี่ยนแปลงจำนวนโดยเพิ่มสต็อกของ Day Cream ชิ้นนี้นะคะ เข้าไปสัก สองร้อย ชิ้นนะคะ Night Cream ค่ะ อาจจะทำการลดก็ได้เนาะในส่วนที่ในส่วนนี้ถ้าเป็นการลดอะค่ะจะใช้ในกรณีที่อาจจะทำการจัดซื้อนะคะ แล้วสินค้าส่งมาอาจจะมีแตกหักนะคะ หรือว่าไม่สมบูรณ์ ระบบเนาะก็จะต้องทำการลดสต็อกออกไปค่ะ ตรงนี้ก็สามารถลดลงไปได้เช่นเดียวกัน ค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะทำการ เพิ่มสัก ประมาณนี้เลย แล้วกดบันทึกนะคะ หลังจากที่เราสร้างการเปลี่ยนแปลงจำนวนเรียบร้อยแล้วค่ะ รายการเปลี่ยนแปลงจำนวนเขาจะลงมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เมื่อคลิกเข้าไปดูเนาะเราก็จะเห็นเลยว่าเราได้ทำการเพิ่มนะคะ Day Cream สองร้อย ชิ้นเข้าไปในคลังสินค้าของเราค่ะ ลด Night Cream ออกมา สิบห้า ชิ้นนะคะ เพิ่มตัว Powder ตัวนี้เข้าไป ร้อยห้าสิบ ชิ้น แล้วก็เพิ่มตัวเซรั่มนี้เข้าไป ร้อย ชิ้นค่ะ ค่ะสำหรับการเปลี่ยนแปลงจำนวนนะคะ เขาจะแสดงการเคลื่อนไหวนะคะ หรือว่า movement ให้ดูด้วยนะคะ ที่เมนูการเคลื่อนไหวสินค้าตรงนี้ค่ะ พอคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเห็นเลยว่าจะเกิดนะคะประเภทการเคลื่อนไหวของสินค้าค่ะ ซึ่งประเภทการเคลื่อนไหวของสินค้าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจำนวน เมื่อสักครู่นี้นะที่แอดมินทดลองทำไปค่ะ แล้วก็รายการสินค้าคงคลังนะคะตรงนี้ ก็คือจะเป็นการสร้างคลังใหม่เมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็จะมีการจัดส่งนะคะในกรณีที่ทางร้านค้าดำเนินการออก tracking กับสินค้านั้นๆไปนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าเขามีการจัดส่งเนาะ มีการออก tracking ไปอะค่ะ เขาก็จะแสดงขึ้นมาให้ด้วย เมื่อสักครู่นี้นะคะอ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวทดลองทำกัน อ่า สมมติเนาะเรามีการจัดส่งสินค้าออกไป อะถ้าในกรณีที่เรามีการดำเนินการจัดส่งสินค้านั้นๆออกไปนะคะ หลังจากที่ทำการออก tracking จัดส่งจนสินค้าสำเร็จเนาะ ประเภทตรงนี้เขาก็จะขึ้นเป็นการจัดส่ง พร้อมกับแสดง movement ว่ามีลบหนึ่งออกไปนะคะ แล้วก็มีจำนวนคงเหลือเท่าไหร่พร้อมกับบอกชื่อ เอส เค ยู นั้นๆให้ทราบด้วยค่ะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็น การจัดซื้อนั่นคือเป็นการสร้างการจัดซื้อเปิดใบ พี โอ เข้ามานั่นเอง ระบบนะคะเขาก็จะขึ้นเป็นประเภทการเคลื่อนไหวว่าเป็นการจัดซื้อนะคะ แล้วก็มีรายการเปลี่ยนแปลงจำนวนเข้าหรือออกเท่าไหร่นะคะ ตามนี้เลยค่ะทางร้านค้าสามารถตรวจ movement นะคะของสินค้าของตนเองได้ ต่อไปเนาะจะเป็นในส่วนของการจัดซื้อนะคะ ซึ่งสำหรับการร้านค้าใหญ่ๆอะค่ะเขาก็จะมีหน่วย ขออภัยค่ะ มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดซื้อเนาะที่ดำเนินการจัดซื้อสินค้าเข้าคลังค่ะ ทางร้านค้าสามารถมาสร้างกลา อ่าการจัดซื้อนะคะ แล้วก็เลือกผู้ผลิตได้ แต่ก่อนจะดำเนินการออกการจัดซื้อเนาะ ทางร้านค้าจะต้องมาที่เมนูผู้ผลิตตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วสร้างผู้ผลิตค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะมีซัพพลายเออร์นะคะที่เราสั่งซื้อสินค้าเป็นประจำเนาะ เราก็ระบุชื่อนะคะบริษัทได้เลย หรือว่าร้านค้านะคะที่เราดำเนินการซื้อสินค้ากับเขาค่ะ ระบุข้อมูลให้ครบถ้วนเลยนะคะ ค่ะสำหรับข้อมูลที่มีดอกจันสีแดงตรงนี้ต้องระบุให้ครบนะคะ ในส่วนของคอลัมน์อื่นๆค่ะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลกรอกให้ครบถ้วนนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลไว้ก็ได้ค่ะ เมื่อระบุเรียบร้อยแล้วกดบันทึกได้เลยอ่าหลังจากที่เราสร้างผู้ผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ปุ่มดำเนินการสามารถคลิกเข้าไปดูแล้วก็แก้ไขได้นะคะอ่าหลังจากที่เราสร้างซัพพลายเออร์หรือว่าผู้ผลิตเรียบร้อยแล้ว หากต้องการสร้างการจัดซื้อเนาะเราก็ดำเนินการมาเลือกผู้ผลิตตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกวันที่ต้องการจัดซื้อนะคะ เลือกคลังสินค้าค่ะที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าเข้า เลือกเป็นคำนวณภาษีหรือไม่คำนวณภาษีได้นะคะอะสมมติเราต้องการซื้อสินค้าชิ้นนี้เนาะเข้าคลังของเรา อ่าหลังจากนั้นค่ะ ถ้ามีราคาต้นทุนก็ระบุได้เลยสำหรับราคาต้นทุนเนี้ยค่ะ ในกรณีที่ทางร้านค้าอาจจะได้ต้นทุนในแต่ละรอบของการจัดซื้อไม่เท่ากัน เช่น รอบนี้เราซื้อเยอะ เราก็อาจจะได้ราคาต้นทุนที่ต่ำลง หรือว่ารอบหน้าเราซื้อน้อย ทางซัพพลายเออร์เขาก็อาจจะให้ราคาต้นทุนเราสูงขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็สามารถระบุต้นทุนนะคะไว้เพื่อคิดอ่ากำไรขาดทุนได้เนาะในอนาคตสามารถระบุได้เลย แล้วก็ระบุจำนวนค่ะที่เราต้องการจัดซื้อเข้านะคะ อะเรียบร้อยแล้วนะคะก็กดบันทึกค่ะ สำหรับการจัดซื้อที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะคะ ระบบจะขึ้นสถานะเป็นรอดำเนินการอยู่ค่ะ เนื่องจากว่านะคะทางระบบจะรอการยืนยันจากฝ่ายจัดซื้อนะคะ หรือว่าการตรวจสอบว่าสินค้ามาถึงคลังสินค้าแล้วหรือยังนะคะ มีสินค้าชิ้นใดเสียหายบ้างไหมนะคะ หรือว่ารับได้รับสินค้าครบถ้วนไหมเนาะ ถ้าทางฝ่ายจัดซื้อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ทางร้านค้าสามารถกดยืนยันได้เลยนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่อาจจะได้รับสินค้าไม่เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถกดยกเลิกได้ค่ะ ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปดูเนาะระบบค่ะก็จะแสดงตัวรายการสินค้าที่เราทำการจัดซื้อเข้ามานะคะ หากตรวจสอบถูกต้องนะคะ ตามรายการจัดซื้อคลิกยืนยันได้เลย แบบนี้ค่ะ อะระบบก็จะขึ้นเป็นสำเร็จลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ตัวรายการ เอส เค ยู ค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะมาแสดงนะคะ Movement การเคลื่อนไหวสินค้าที่เมนูเคลื่อนไหวสินค้า เป็นประเภทการจัดซื้อด้วยค่ะ ว่ามีการจัดซื้อเข้ามานะคะ อย่างละ พัน ชิ้นค่ะ เป็น สาม รายการนี้นั่นเอง ค่ะ สำหรับตัวคลังของเราก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งฟีเจอร์หนึ่งค่ะ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อสินค้าหรือว่า Product Link นั่นเอง ในกรณีที่ทางร้านค้านะคะ มีการใช้งานตัว Marketplace อยู่ด้วย แล้วต้องการทำการตัดสต็อกนะคะ Marketplace พร้อมๆกันกับสินค้าในระบบของเราเนาะ แล้วก็อัปเดตขึ้นไปให้อัตโนมัติด้วยนะคะ ตรงนี้สามารถดำเนินการได้โดยการเชื่อมต่อ Product Link นั่นเองค่ะ ในขั้นตอนแรกทางร้านค้าจะต้องมาดำเนินการนะคะ เชื่อมตัว Marketplace ก่อน โดยมาที่การเชื่อมต่อหัวข้อ Marketplace ตรงนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มช่องทางการขาย ระบุชื่อร้าน ล็อกอินร้านให้เรียบร้อยเลยค่ะ ระบบเขาก็จะเชื่อมต่อตัวร้าน Marketplace เข้ามาให้ในระบบเรานะคะ พร้อมดึงสินค้าจาก Marketplace เข้ามาในระบบเราให้ด้วยค่ะ อันนี้แอดมินเชื่อมต่อไว้แล้วนะคะ แต่ว่าทำการยกเลิกไป เดี๋ยวขออนุญาตทำการ Reconnect หรือว่าเชื่อมต่ออีกครั้งนิดนึงนะคะ อ่าเมื่อทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนาะเขาก็จะขึ้นเป็นเชื่อมต่อสำเร็จให้ลักษณะนี้เลยค่ะ อะหลังจากเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะที่การเชื่อมต่อของฉันเขาจะขึ้นเลยค่ะว่าเราเชื่อมต่อร้าน Shopee เรียบร้อยแล้วพร้อมบอกจำนวนสินค้าด้วยนะคะว่าเราเชื่อมต่อสินค้าเข้ามากี่รายการคลิกเข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะคะอ่าหลังจากเชื่อมต่อตัว Marketplace เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำการเชื่อมต่อตัวสินค้าหรือว่า Product Link กันนะคะโดยคลิกไปที่สร้างการเชื่อมต่อตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะดำเนินการสร้างตัวลิงก์นะคะสินค้า โดยระบุชื่อสินค้าค่ะจำนวนที่ขายได้ในส่วนนี้นะคะอาขออภัยค่ะจำนวนที่ขายได้ในส่วนนี้สามารถระบุได้เลยนะคะ ซึ่งจำนวนที่ขายได้ตรงนี้เป็นจำนวนที่เราจะต้องการขายบน Marketplace นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นจำนวนจริงๆในคลังของเราก็ได้ค่ะ ซึ่งตัวฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันตรงนี้ค่ะ ทางเรานะคะได้ดำเนินการคิดขึ้นมาในกรณีที่ทาง Marketplace อะค่ะ เวลามีแคมเปญเนาะเขาก็จะกำหนดจำนวนสินค้าของร้านค้าว่าต้องมีขั้นต่ำเท่าไหร่ ในกรณีที่คลังจริงๆของเราอะค่ะในระบบมีไม่ถึง แต่ว่าเรากำกำลังจะหาสินค้าเข้ามาได้ภายในอีก หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ก็คือทันรอบจัดส่งที่ต้องส่งให้ลูกค้านั่นแหละเนาะเราก็สามารถสร้างจำนวนที่ขายได้เพื่อขึ้นไปขายก่อนบน Marketplace เพื่อที่จะได้เข้าร่วมแคมเปญของทาง Shopee Lazada ได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ทางร้านค้าไม่เสียโอกาสในการขายด้วยนะคะ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ตรงนี้ได้เลย ต่อไปค่ะให้เลือกนะคะตัวสินค้าของ Marketplace ที่เราต้องการนะคะที่จะทำการเชื่อมต่อกับระบบของเรานั่นเองค่ะ สักครู่นะคะ เราก็สามารถค้นหาตัวรายการสินค้าได้เลยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตหาสินค้าของตัว Marketplace นิดนึง อ่า เป็นตัวนี้นะคะ อ่า แล้วก็เลือกเข้ามาได้เลย แล้วก็เลือกสินค้าหลักที่มีอยู่ในระบบนะคะ ซึ่งสังเกตตรงโลโก้ตรงนี้เนาะเขาขึ้นแสดงเป็นของ Marketplace ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นของหลักของเราที่มีอยู่ในระบบจะเป็นสีฟ้า แล้วก็โลโก้ Gosell แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นของ Marketplace ที่ระบบเขาดึงเข้ามา ก็จะขึ้นเป็นตัวโลโก้ของ Marketplace ให้เลยแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเชื่อมกับตัวนี้แล้วกันนะคะอ่าสมมุติว่าเป็นตัวเดียวกัน เอส เค ยู เดียวกันเนาะอ่าหลังจากที่เราเลือกตัวสินค้าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดจัดการสินค้าคงคลังได้เลยค่ะ ระบบเขาจะให้เลือกว่าต้องการใช้งานคลังไหนนะคะ หากต้องการใช้งานคลังเดิม ระบบเขาจะดึงแค่ตัวสินค้าหลักที่มีอยู่ในระบบ ก็คือที่เราสร้างภายใน Gosell อะค่ะขึ้นมาให้เลือก แต่ถ้าเกิดว่าสร้างคลังใหม่เนาะเขาก็จะให้เลือก สอง รายการที่เราเลือกขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราก็เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกคลังสินค้าที่เราจะต้องการเชื่อมต่อค่ะ หลังจากนั้นใส่ราคาต้นทุนนะคะจำนวนสินค้าพร้อมขายเนาะตรงนี้จะเป็นจำนวนสินค้าจริงๆที่เรามีอยู่ในคลัง ถ้าเกิดถ้าเกิดเลือกเป็นสร้างคลังใหม่เขาจะให้ระบุรายการสินค้าคงคลังใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนสต็อกว่าเมื่อจัดส่งไปจนถึงจำนวนเท่าไหร่ระบบจะมีการแจ้งเตือนสินค้าใกล้หมดให้ เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลยเนาะหน้าจอจะขึ้นเป็นสร้างการเชื่อมเชื่อมต่อขึ้นมาให้ลักษณะนี้ค่ะ อ่าหลังจากที่เราทำการนะคะเชื่อมต่อตัว Product Link เรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็จะขึ้นเป็นการเชื่อมต่อให้เลยลักษณะนี้โดยแสดง สอง รายการที่เราทำการเชื่อมต่อไว้นะคะ ค่ะเมื่อคลิกเข้าไปดูเนาะเขาก็จะขึ้นให้ด้วยนะคะว่ารายการอัปเดตสำเร็จหรือไม่นะคะในส่วนนี้เนื่องจากว่าร้านแอดมินเป็นร้าน test เนาะอาจจะขึ้นแสดงเป็นอัปเดตไม่สำเร็จแต่ถ้าเป็นร้าน Marketplace ที่ร้านค้าใช้ประจำอะค่ะตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นอัปเดตสำเร็จให้เลยนะคะ อะหลังจากที่เราทำการเชื่อม Product Link เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปดูนะคะใน Product Link เนี่ยระบบเนาะเขาก็จะแสดง ประวัติค่ะของออเดอร์นะคะของสินค้านั้นๆขึ้นมาให้ด้วย เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปที่ชื่อการเชื่อมต่อเนาะ ที่ประวัติการทำรายการตรงนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นให้เลยนะคะว่าเรามีการเชื่อมต่อเข้ามาเท่าไหร่ ถ้าในกรณีที่มีการสั่งซื้อสินค้าเข้ามาด้วยนะคะของ เอส เค ยู นั้นๆเนาะที่เราเชื่อมต่อไว้ ระบบค่ะเขาก็จะขึ้นให้เลยว่ามีการสมมติตัวนี้นะคะ มีการตัดสต็อกนะคะ คงเหลือจากออเดอร์จากทาง salepage นะคะ จนเหลือ ร้อยเก้าสิบสี่ ชิ้นตรงนี้ค่ะ พร้อมกับอัปเดตนะคะ ขึ้นไปบน TikTok ให้ด้วย ร้อยเก้าสิบสี่ ชิ้นนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะอะ นี่เกิดออเดอร์นะคะ เข้ามาเนาะอัปเดตอยู่ที่ สองร้อย นะคะ ครั้งแรก แล้วก็เกิดออเดอร์เข้ามาค่ะ จนเหลือ เก้าสิบเจ็ด ชิ้น พร้อมอัปเดตไปให้ TikTok นะคะเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบเจ็ด ชิ้นด้วยนะคะอ่าก็จะประมาณนี้เลยสำหรับการเชื่อมต่อ Product Link กับ Marketplace บนระบบของเราค่ะสำหรับตัว Inventory หรือตัวคลังนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับท่านที่เข้า train ในวันนี้มีในส่วนไหนต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือว่ายังไม่เข้าใจไหมคะ สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ อะสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตจบการ train Inventory ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ